ครั้งแรกมักจะมือขึ้นทุกคนเลย บางคนบอกว่า มันเป็นการเตรียม หลอกล่อ แต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วทุกอย่างเลยเวลาคุณทำอะไรครั้งแรกแรกๆอ่ะ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่ทำให้คุณใจฟูขึ้น นะ มันจะเป็นกราฟแบบนี้นะ แล้วมันก็จะตกลงนะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบโหแล้วมันก็จะตกลง แล้วขึ้นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ มันต้องตก มันต้องตก นะ บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรขึ้นแล้วไม่ลงนะครับ ผมบอกเลยขึ้นแล้วต้องลง แต่ลงแล้วมันจะขึ้นต่อ แต่ถ้าใครนะครับที่เดินตามกฎคนอื่นเนี่ย เวลาคุณขึ้นปุ๊บ แล้วเวลาคุณลงเนี่ย จะต้องมีคนบอกว่าอะไร ชีวิตมันขาลงแล้ว ขึ้นกว่านี้ไม่ได้แล้ว แล้วคุณก็เชื่อ แล้วคุณก็จะอยู่จุดนี้แหละ ไม่ไปไหนแล้ว เพราะคุณเชื่อกฎของเขา อายุเท่านี้แล้ว ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ก็เชื่อกฎของเขา แต่ถ้าเป็นกฎของเรา กฎคำว่ากฎของมือใหม่ของผมไม่ นี่ ไม่ว่าจะอายุแค่ไหนไปได้หมด นะครับ มันเป็นกฎแบบนี้อยู่แล้วนะ ถ้าตามหลักของ หลักเทคนิคอลนะ เวลาคุณเล่นพวก สต็อกนะ หรือหุ้นนะ ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่า Elliott Wave นะ ซึ่งผมเองก็มีความรู้ ผมก็ไปเรียนมาแบบเขาเรียกว่ามันจะมีฟิโบนัชชีนะ มันจะเป็นกฎของตัวเลขนะครับ กฎจักรวาลเหมือนกันนะ ไม่ใช่ตรรกะพวกนี้นะ ทุกอย่างมีความหมายนะครับ มันจะมีตัวเลข 1.618 เป็น Golden Ratio มันจะมีเยอะมากนะ แล้วมันจะมี wave sub wave A B C 1 2 3 4 5 โอ้ ผมนี่ เอาทุกอย่างอ่ะ พูดง่ายๆ ก็คืออยากรู้อะไรต้องรู้ เกิดมาทั้งที ใช่ไหม ประเด็นก็คือคำว่าโชคดี มือใหม่มักจะโชคดี ผมชอบพูดเสมอว่าใครที่เรียน 15 วัน 15 วันกับผม บางคน สิ่งที่เขาอยากได้ ได้ภายใน 5 วัน บางคน 8 วัน บางคน 6 วัน บางคนวันที่ 10 วัน อ่ะ ทุกคนจะได้ไวมาก ครั้งแรก เพราะโชคดีของมือใหม่ จักรวาล หรือกฎต่างๆเนี่ย หรือตัวคุณเองนี่แหละ พลังในตัวคุณนี่แหละ เขาทำยังไงรู้ไหม ว่าส่งสัญญาณให้คุณมาเจอผม พอเจอผมปุ๊บให้คุณเรียน พอคุณเรียนปุ๊บเขาเลยนี่ ฉันน่ะอยากจะบอกแกมานานแล้ว เขาอยู่บนนี้นะ เป็นคลื่นนะ เป็นคลื่นอยู่ข้างบนคุณมองไม่เห็น เขาก็เลยรีบส่งมาเพื่อให้คุณรู้หลักฐานว่า มาถูกทางแล้ว คุณเคยเห็นหลักฐานอะไรพวกนี้ไหมว่า เวลาทำอะไรแล้วมาถูกทาง มันใช่อ่ะ นั่นแหละ เขาจะส่งสัญญาณมาในช่วงแรก เพราะฉะนั้นโชคดีของมือใหม่ จำเอาไว้ว่าคุณจะโชคดีเสมอ ถ้าคุณมองว่าทุกอย่าง เป็นการเริ่มต้นใหม่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าฉันต้องตื่นไปแบบเดิมนะ ทำงานที่เดิมนะ รู้สึกแบบเดิมนะ เจอผู้คนเหมือนเดิม แล้วก็กลับบ้านเหมือนเดิม กลับบ้านมาด้วยความรู้สึกเหมือนเดิมตรงนี้นะ แล้วพรุ่งนี้ก็ทำงานแบบเดิมนะ ตื่นมาแบบเดิม เดินทางแบบเดิมแบบนี้ แล้วก็รู้สึกแบบเดิม แล้วก็เจอผู้คนแบบเดิม วัฏจักรแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เรามองว่าเราเป็นมือใหม่ในทุกเรื่องเลยอะนะ นักเรียนที่เรียนกับผม ส่วนใหญ่เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหรอกครับ แต่เขาจะเปลี่ยนแปลงแบบอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่ส่วนใหญ่แล้วล่ะ เขาจะมีลู่ทางของแต่ละคน บางคนเป็นวัยเกษียณ อยู่บ้านสวนชิวๆ บางคน ขายที่ดิน อยู่บ้านเกษียณแล้ว อยู่บ้านไม่ทำอะไรลูกก็โตกันหมดแล้ว บางคนทำงานเมืองนอก บางคนทำงานในประเทศ บางคนอยู่ดีๆ อย่างล่าสุดนักเรียนผมผู้ชาย เรียนไปได้8วัน ทักมาได้ค่าคอร์สคืนแล้วอยู่ดีๆหุ้นส่วนโอนมาให้100,000ครับ โอ้โห คราวนี้ผมเชื่อเต็มที่และใส่สุดเลยเรียน8วันนะ มันมีตั้ง15วันเรียนไปครึ่งนึงอะ ใช่ไหม ประเด็นก็คือนี่แหละคือโชคดีของมือใหม่ นะ และเขามาเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อบอกให้คุณรู้ ว่าคุณมาถูกทางแล้ว ทุกอย่างจะเป็นใจให้คุณ แต่เมื่อคุณไม่อยากเป็นมือใหม่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คุณรู้ไหมว่าเพราะว่าอะไร อาจจะตรงใจพวกคุณในส่วนลึกนะ เพราะว่าในโลกปัจจุบันของเราคำว่ามือใหม่ คือไม่ใช่มืออาชีพ เราอยากเป็นมืออาชีพ เขาบอกให้เราทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆ ถึงจะเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญการ เราถูกล้างสมองแบบนี้หมด ซึ่งจริงๆแล้วพอเราเป็นผู้ชำนาญการ แต่คุณรู้ไหมว่าลองคุณเป็นผู้ชำนาญการด้านอะไรสักอย่างหนึ่งสิ อยู่ดีๆโลกมันไม่หยุดหมุนอะแล้วมันมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นแล้วคุณตามโลกไม่ทัน คุณก็รู้สึกว่าที่ผ่านมามันไร้ค่า จริงๆที่ผ่านมามันไร้ค่าหมดอยู่แล้วครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชำนาญการหรือมือใหม่ เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มีค่า มันอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณเรียนรู้ ผมอยากให้คุณเข้าใจสักที บางคนถามผมว่า พี่เรียนไม่เก่ง พี่เรียนไม่จบ พี่เรียนได้ไหมเกี่ยวกับสิ่งที่น้องสอนเนี่ย เพราะน้องสอนดีมากนะ แต่ว่าพี่กลัวหัวพี่ไม่ไหว ผมบอกเลยว่าภาษาที่ผมสอนเนี่ย บ้านบ้านสุดแล้ว แล้วสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ จริงไหมนักเรียนที่เคยเรียนกับผม คุณเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะอายุเด็ก ก็เด็กสุดก็คืออายุ 19 ที่มาเรียนกับผมนะ ไม่ใช่คนไทยด้วยนะ น้องคนนั้นน่ะ แล้วก็อายุเยอะสุดก็คือวัยเกษียณ นะครับ ภาษาผมต้องใช้ได้ ขนาดไม่ใช่คนไทยเขายังเรียนรู้เรื่อง นะ ประเด็นก็คือ คุณแค่เข้าใจแก่น ว่าสิ่งที่ผมสอนเนี่ย มันไม่ใช่การสอนว่า เอาสินค้าอะไรมาขาย วิธีทำออนไลน์ให้ปัง วิธีอย่างนั้น วิธีอย่างนี้ คุณไม่มีทางวิ่งตามโลกทันหรอกครับ เมื่อวานผมบอกว่าอะไร คนจีนเนี่ย เรียนภาษาไทยแล้วมาไลฟ์สดขายคนไทยพูดไทยเนี่ย คนที่ขายออนไลน์ต้องไปเรียนอะไรเพิ่มอีก โอ้โหกลัว อุ้ย แพนิคกันได้หมดเลย แล้วก็บอกว่าโลกนี้มันอยู่ยาก แต่จริงๆแล้วสิ่งที่มีค่าจริงๆไม่ใช่ การทำแบบนั้นเลยครับ มันคือตัวคุณตรงนี้ คุณแค่ต้องโฟกัสตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวอะไร ไอ้โชคดีตัวใหญ่ๆเนี่ย มันมาเอง ผมบอกแล้วว่า รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ มีตะกะ ที่ติดตัวผมมา ติดตัวครอบครัวผมมา ติดตัวกัลยาณมิตรผมมา ติดตัวสภาพแวดล้อมผมมาว่า เหงื่อไม่ออก เงินไม่เข้า อะไรประมาณนี้ หรืออะไรก็ตามเยอะแยะมากมาย เราต้องเป็นคนขยันเข้าไว้ ชีวิตจะเจริญ ในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ผมบอกตลอดว่าผมทำงาน 20 ชั่วโมงอะ ผมยังไม่มีเงินเท่านี้เลย แล้วไม่มีความสุขด้วย แสดงมันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้ว เราโดนล้างสมองผิดแล้ว แต่ผมไม่โทษใครนะครับ โทษว่าเราจะเอายังไงตอนนี้ ทุกอย่างที่คุณเรียนไป คุณต้องเชื่อสุดหัวใจ คุณต้องทำสุดหัวใจ ไม่ใช่ว่าเพื่ออะไรนะ เพื่อคนที่คุณรักที่สุด ก็คือตัวคุณ ไม่ว่าเหตุผลคุณจะคืออะไร ต้องตัวเองก่อนทั้งนั้น นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าในคอร์สมีคนที่เขาอยู่ที่อเมริกาเป็นพี่คนหนึ่งผู้ชายด้วยนะ เขาบอกเคยชอบช่วยเหลือคน ทำอะไรแต่ทำอะไรไม่ขึ้น ผมก็พูดกับเขาอย่างนี้แหละ สุดท้ายที่ไม่มีความสุขใช่ไหมพี่ นั่นแหละพี่มาผิดทาง คุณจะช่วยใครไม่ได้เลย ถ้าตัวคุณยังจะจมน้ำอยู่อะ จริงไหม เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือคำว่ามือใหม่ของผมให้ล้างออกไปเลยนะว่าทุกวันนี้ฉันจะเป็นมือใหม่ ในทุกๆอย่าง แม้กระทั่งงานเดิมของฉันแต่ฉันเป็นมือใหม่หมด คุณจะรู้สึก เฟรช แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจนะ โอเค ผมเข้าใจนะว่าคุณไม่ได้เรียน 15 วันอ่ะ คุณก็ต้องสนใจคนรอบข้างอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าคนที่เรียน 15 วัน ผมมีวิธีให้ว่าระหว่างวันคุณต้องทำอะไร มันมีวิธีการเอาออกบ้าง วิธีการมองแบบอื่นบ้าง มันอาจจะมีเทคนิคของผม แท็กติก เยอะแยะมากมาย แต่คนที่เรียนฟรีๆแบบนี้ ผมจะบอกว่า แค่คุณคิดว่าทุกอย่างคุณเป็นมือใหม่ก่อน เอาตรงนี้ก่อน คุณจะได้สลัดความเบื่อหน่าย ความเศร้าโศก ความทุกข์ใจทิ้งไป โอเคนะ โชคดีของมือใหม่มันจะเข้ามาหาคุณเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าทุกอย่างที่คุณทำคุณเป็นมือใหม่ แม้กระทั่งเล่นการพนันน่ะ ไม่เคยเล่นเลย หรือบางคนจำได้ไหม ชอบมีคนบอกว่าถ้าไม่เคยซื้อหวยเลยเนี่ย เมื่อซื้อมันจะถูก ก็โชคดีของมือใหม่ มันเป็นกฎกฎหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆด้วย เราจะเห็นได้ทั่วไป ประเด็นก็คือทำให้ตัวเองเป็นมือใหม่ให้ได้ ไม่ต้องไปชำนาญทุกเรื่องหรอกครับ แต่จงชำนาญในตัวเอง และทุกเรื่องภายนอกอ่ะ คุณก็เป็นแค่มือใหม่ เพราะมันไม่ได้สำคัญกับชีวิต สิ่งที่สำคัญคือภายในคุณ ปัจจัย4แค่นั้นแหละที่คุณต้องการอ่ะ มันจะไม่มีคำว่ามั่นคงหรอกครับในชีวิตเนี้ยผมบอกเลย ไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเป็นข้าราชการระดับไหน ไม่ว่าคุณจะทำงานหามรุ่งหามค่ำขนาดไหน เพราะเราเข้าใจผิด เข้าใจผิดหมดเลย นะ ถ้าใครเรียน15วันจะเริ่มตื่นขึ้น ตื่นขึ้นเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆอ่ะความมั่นคงมันมาเอง เงินมันไหลเข้ามาเองคุณ ผมพูดไปเนี่ย คุณรู้ไหมว่าครั้งแรกที่ผมได้ยินเรื่องพวกนี้ ผมไม่เชื่อ เด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุ 19-20 หรือช่วงที่อีโก้เยอะๆอย่างผม ผมไม่เชื่อนะครับ แต่ผมไปลองวิธีอื่น ทุกวิธีที่มันไม่เชื่อนะด้วยความเป็นตะกะหรืออัตราของตัวเองหรือว่าอีโก้ของผมอะผมไม่เชื่อ ผมก็เลยทำวิธีตรงกันข้ามทั้งหมด สุดท้ายผมก็ต้องยอมจำนน เชื่อ แล้วมันก็พลิก